มีครบทุกอย่างเด้อ ห่อข้าวประดับดินนะ มีซี้นแห้งปลาตาย มีหลายอย่าง หมากไม้หมากตอก จอกน้ำก็สีขาวๆ หั่นนะ ให้มาฮับมาโจมเอาเด้อ มื้ออื่นสิย้ายอยู่หน้าบ้านเอา พ่อกับแม่ มาหมดทุกผู้ทุกคนเนี่ย เจ้ากรรมนายเวร เจ้าที่เจ้าทาน บิดาบรรดา
โอ้ย บอกว่าอย่าเอาไปเล่น อย่าเอาไปเล่นน่ะ อยู่ดีๆ บ่เป็นบ่
สบายดีตอนแลง เตรียมห่อข้าวประดับดิน เห็นบ่เฮีย พอได้เห็นแล้วกดไลค์กดแชร์ให้เด้อ นี่เห็นบ่ เอาบุญนำกัน กดไลค์กดแชร์แล้ว มื้ออื่นน่ะถืกเลข
อ้าว ไม่ใช่เหรอ มี
กดไลค์กดแชร์ให้เด้
มีผู้ใดนะ เนี่ย ไปนี่มานี่มือแล้วนะ อ๋อ มากินอันนี้นะ มันสิขี้แค่
ลูกอยากกินเด้อ เฮียมาเบิ่งอันแม่ถ่ายรูปนะเพีย พอได้เห็นก็กดไลค์กดแชร์เด้อ ทำบุญเด้อ อันนี้เด้อ มื้ออื่นเราก็ไปใส่บาตรนำกันเด้อ มื้ออื่นนะ มื้ออื่นนี่เรามาฮับมาโจมเอาอยู่หน้าบ้านนี้ พ่อกับแม่ ญาติวงศาได้ก็ได้ เจ้าที่เจ้าทาน เจ้ากรรมนายเวรนะ ให้มาฮับมาโจมเอาอยู่หน้าบ้านนี้
ลูกเอาหยังไปกิน ใช่บ่ แม่ไม่บ่ลูก
<laughs> มื้ออื่นแล้วก็เอาแล้ว แล้วก็ไปวัดบัดเนี่ย สิไปใส่บาตร ไปฮับไปโจมเอาอยู่วัดพุ้นอีก ใส่บาตรหยาดน้ำมื้ออื่นน่ะ ให้มาฮับมาโจมเอาแล้วให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ ให้อยู่เย็นเป็นสุข ให้อยู่ดีมีแฮง ให้รุ่งให้เรือง เงินไหลนองทองไหลเข้า ให้มีโชคมีลาภกับเพิ่นได้มื้อเนี่ย ให้อยู่ดีมีแฮงเด้ ร่ำรวยเงินทอง ให้เป็นเศรษฐีนำเพิ่น นั่งกินนั่งทาน ชาตินี้และชาติหน้า ได้เงินได้ทองก็ได้ไปสร้างวัดสร้างวานำเพิ่นได้ ให้พรลูกได้ ลูกเฮ็ดให้หมดทุกอย่าง ให้ลูกเต้าอยู่ดีมีแฮงบัดเนี่ย พยาธิบาดเหยาก็ให้แห้งให้หายออกไปบัดนี้นะ นี่เด้อ กินบ่หมดก็ให้ห่อเมือบ้านเมือซอง เอากระต่ากระบุงมาใส่เอา พายเมือบ้าน เฮ็ดให้แล้ว มาฮับมาโจมเอาบัดนี้นะ เอากระต่ากระบุงมาพร้อมเด้อ กินบ่หมดแล้วก็เอาใส่กระต่ากระบุงหาบเมือ เมือบ้านเมือซอง ให้ไปกินอยู่บ้านพุ้น กินบ่หมดอ่ะ ใส่กระต่ากระบุงไปเด้
กินแล้ว